น้ำจิ้มฉ่ำๆ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ามาพ้อกับตุ๊กกับบะละคือเก้าค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ไก่ต้มน้ำปลาค่ะพี่น้อง มาเลยค่ะไก่ต้มน้ำปลาเป็นไก่เนื้อพี่น้องค่ะ
มาเป็นตัวตัวเลย
มาค่ะแซ่บๆน้ำกัน เบิ่งอุ้ยน้องใหญ่แฮกพี่น้องมึงติล่ะ โอ่งเพิ่น ซื้อเข้ามาเด้อค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะ หามุมกันค่ะ
มาครับแม่ เปื่อยๆนะครับน่ากินมาก
อันนี้น้ำจิ้มเฮ็ดเองอันนี้น้ำจิ้มร้าน แซ่บ น้ำจิ้มร้านมาก รสห้างพี่น้อง
จิ้มพริกเยิ้มๆเลยครับเนี่ย
เอาขนาดลวกมากินแก้ม เนื้อ
ใหญ่มากครับเนี่ย
มาเลยค่ะพี่น้องค่ะไก่มันใหญ่แห้งมาสอยกันกิน เนื้อไก่ฉ่ำมากบ่แห้ง น้ำจิ้มฉ่ำๆ เนื้อไก่บ่มีแห้ง เป็นยังมันจะมาแห้งมันอยู่ในน้ำเนาะ
อืม
ต้มน้ำ
อืม น้ำก็ซดได้ครับเนี่ย อืม
เฮ้ยคือขาหมูนะเอาอะไรมากิน แซ่บมาก ปลายปีกนี่ บะหมัก ปีกไก่ เปื่อยลุยดีพี่น้อง ตรงนี้จะชอบกินหรือเปล่า
อืม เนื้อฉ่ำมากครับเนี่ย
แซ่บแม่งไก่ต้มไงหนึ่ง มากะเขามากินนำ ยังกินไก่ได้น้อย ตรงนี้อกไก่ อันนี้คอไก่เนี่ย อกไก่ ทางไหนดี นี่
อืม อืม
เอาเลย เครื่องบินบินสามเทื่อเลยเนี่ย <coughs> เนื้อตรงอกกับบ่แห้งเลยพี่น้อง นี่ น้ำงามขาวๆ อ้าวยังไม่แต่กระดูกตัวนี้ พี่น้องคะ สองเอิก เอิกหนึ่งแหละมีสองขาง นัวแน่นนัวหลาย สองคนกินเบิดอีกอ่ะ เก่งเติบ
ตูดครับเนี่ย
ไปเลือกมันก็เลือกตัวใหญ่ไม่ต้องเด็ก นั่นบ่คุ้มเงิน ตัว200
พ่อค้าบอกตัวนี้เลยตัวใหญ่
ฟอเอา กินแบบเบิดสิลองเอาไปต้มสัวเบิ่ง ฉีกเนื้อต้มสัว พี่น้อง อิ่มแล้วค่ะพี่น้องคะมื้อนี้กับพ่อไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะพี่น้องคะไก่ตัวใหญ่เฮ็ดน่องหนึ่งก็คือใหญ่เลยได้อิ่มไปตั้งแต่น่องแรกแล้วค่ะพี่น้องคะเอาละค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ตุ๊กกับบลาก็ฝากหน่อยด้วยค่ะฝากเข้ามารับชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะกินบ่เบิดบ่ว่ายังกันเนาะค่ะพี่น้องคะมากินนัวหัวมวนคุยกันน้ำ มวนๆค่ะคุยน้ำกันมวนๆ <laughs> เอาละค่ะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ